เรื่องการวิปัสสนาในการปฏิบัติธรรม ให้ทำความเข้าใจกันให้ถูกต้องให้ดี ตรงนั้นอยู่เสมอ ระวังคนที่เข้าใจว่า นั่งหลับตา ทำ เจริญฌานสี่ เราอิทธิบาทสี่พละห้า เราจึงทำวิปัสสนา เพื่อไม่ใช่อย่างนั้น เมื่อใครขึ้นวิปัสสนาแล้ว จึงอยู่ปกติธรรมดา จะเดินอยู่นั่งอยู่ หรือนอนเล่นที่ไม่หลับหรือไปบิณฑบาต ก็ต้องวิปัสสนาตลอดเลย ไม่ใช่ว่า นั่งหลับตาแล้วจึงเป็นวิปัสสนา เพราะกิเลสมันไม่ได้เลือกขึ้นเวลา นั่งวิปัสสนาแล้วกิเลสมันขึ้น นอกที่เราไม่นั่งวิปัสสนาก็ขึ้นอยู่ตลอด ผัสสะที่เกิดขึ้นตาหูจมูกลิ้น กาย มันมีตลอดกามคุณนะ การเราต้องละมันอยู่ตลอด เราจับไม่ยากเลย เออนี่ มันเกิดขึ้นมาในจิต มันเกิดความพอใจอะไรขึ้นมาสักอย่าง เราก็ต้องรู้สิว่านั่นกามตัณหา ก็ละสิ ไม่ใช่รอให้มันเกิด มันเริ่มตั้งต้น เกิดแล้ว เราก็ละตอนนั้น ถ้ามันก่อตัวจะตั้งได้ว่าเรื่องอะไรแล้ว สังขารมันก็ปรุง มันปรุงมันแต่งให้ยืดให้ยาว ละไม่ยอมดับ อันนี้ไอ้ตอนละมันไม่ดับอีก เราก็ไม่เพียรที่จะละมันอยู่ ยอมแพ้ไหม นั่น ถึงว่า ความจัดกิเลสไม่ละ ตัวโทสะของมันกันที่มันจะเกิด มันเกิด ไม่ใช่ยากเลยมัน คือ มันขุ่นๆที่มาในจิตของเรา ไม่รู้ว่ามันมีเรื่องอะไร ที่มันมันเกิดไม่พอใจอะไรอะไรขึ้นมา อันนี้เราก็ไม่ละมัน ปล่อยปล่อย ไม่ถูก การมาก่อตัวใหญ่ขึ้นมา พอละไม่ดับ เกิดเป็นฟุ้งซ่านขึ้นมา ตอนนี้ก็ไปกันใหญ่ สังขารมันก็ปรุงมันก็แต่ง เดี๋ยวก็ไปกระทบกระทั่งกับผู้หนึ่งผู้ใดเข้า ก็ได้เรื่อง ให้เราอย่าลืมหลักเราเรียนละกิเลสสามตัวนี้เท่านั้น โลภโกรธหลง ราคะโทสะโมหะ ไอ้ราคะตัวละเอียดพ้นจากโลกไปแล้ว ความใกล้เรียกว่าราคะ ความพอใจความรักความใกล้ เราเรียนละราคะ เรียนละความโกรธ ถ้าไม่รู้จัก ว่าอะไรโกรธ ลักษณะอย่างไรเรียกว่าโกรธ ลักษณะอย่างไรที่จิตเรียกว่า ราคะ ความรักความใคร่ความพอใจ มันก็โมหะ โมหะก็คือหลงไม่รู้ โมหะนั้นไม่มากเป็นแม่ใหญ่ ติดอยู่ทุกแห่ง ไอ้ที่ไม่มีความเห็นไม่ไม่ถูกไม่ต้อง ไม่ตรงตามทำนองตรงธรรม เช่นไม่เชื่อคำบ้างไม่เชื่อว่าตายแล้ว เกิดใหม่บ้าง ไม่เชื่อเหล่านี้ อันนั้นก็ทิฏฐิ ความเห็นผิด แต่ก็เป็นพวกโมหะทั้ง ความเห็นผิดทุกชนิดเป็นโมหะทั้งสิ้น อ่ามันใหญ่ ทั้งสามตัวเลยเรียกเสือสามตัวก็ได้ เรียกลิงสามตัวก็ได้ มันใหญ่มาก เหมือนเนี่ย ตั้งความปรารถนาไว้ตั้งก็ตั้งใจไว้ ว่าจะบวชอยู่ เพื่อพระนิพพานอยู่บน พอคิดว่าที่ตอนคิดมาจากบ้าน พระนิพพานมันง่ายเราได้ ฌานแล้ว ที่อย่างนี้ พอมาปฏิบัติจริงก็ มันไม่ง่ายอย่างที่คิด ไอ้การที่มันไม่ง่ายไม่ใช่เพราะเหตุอื่นเพราะมีโมหะนั่นแหละ ถ้าไม่มีโมหะมันก็ได้ เพื่อมาได้เห็นผิด สิ่งที่ถูกถูกอยู่ให้เห็นผิด ในบางคนถึงว่า นั่งแล้วเห็นนิมิต แต่เราคิดจะทำอะไรอย่าง นิมิตบอก รู้ว่า ไม่ควรทำหรือไม่ให้ทำ ก็ยังขึ้นไปทำเขาอย่างนี้ นั่นไม่เชื่อนิมิต เมื่อเราไม่เชื่อธรรมแล้วมันก็หมดทางเชื่อ เพราะไอ้ตัวรู้ตัวอะไร ที่เกิดขึ้น ที่มันรู้ขึ้นมันเองของมันขึ้นมาเองเฉยๆว่าเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ นั่น เราไม่ต้องเห็นเป็นแต่เพียงตัวรู้ ไอ้ทั้งรู้ทั้งเห็นมันครบถ้วนสมบูรณ์ ไอ้เพียงแต่รู้นี่ก็ มันก็ใช้ได้ แต่ต้องสังเกตที่รู้ว่าที่เรารู้นั่นรู้นี่ เป็นรู้ว่าใครจะมาหา เรารู้ว่าใครที่เรารู้จักจะมาหา ในเมื่อเรา รู้แล้วก็สังเกตไปสิ ในสองสามวันมันมาหาจริงหรือไม่ ถ้ามาหาจริง สิ่งที่เรารู้นั่นก็ถูกนั่นแหละ ถ้าไม่จริงก็ไม่ถูก บางทีเรานึกคิดไป นึกเอาเอง ไอ้ที่มันขึ้นมาเองจะเป็นเสียงหรือคล้ายๆเสียง บอกเรา ให้เรารู้นั่นเรียกว่าตัวรู้ตัวปัญญา คือตัวญาณที่คือปัญญา เหมือนกับ พระที่มาสามรูป เมื่อคืน องค์ที่มีพรรษาหกพรรษาอาจารย์นั่งอยู่ มันปีติมันจะขึ้นปีติใหญ่ สองสามครั้ง ต้องปัจจัติต้องข่มไว้ แล้วก็ มันเรามันนึกว่าเรื่องอะไร มันก็ไปออกพระองค์นั้น คือสังเกตตั้งแต่กลางวันมาแล้ว ที่มาก็ เวลาแสดงธรรมให้อีกองค์หนึ่งฟังสิ่งศรัทธา องค์บทใหม่ ตัวเอง นั่งตาลอยไปฝั่งขวาลอยไปฝั่งซ้ายลอยไปบนเพดานอยู่ตลอดเวลา วันนี้ก็ ไปนั่งคุยไปถามหลวงพ่อถึง วัดวิสัย วัดนอก บอกว่าเคยรู้จักชื่อ พอบอกว่าพระบอกเบอร์นั่นเลย บอกนั่นใช่ รู้ว่าผิด เขาชอบอย่างนั้น เพราะว่าที่นี่ไม่มี แต่สิ่งเหล่านี้ มันต้องผ่านไปทางโลกิยะทั้งสิ้น จักขุญาณทัศนะ มันขั้นต้น คือตาที่เห็นไปในขั้นต้น จักขุการเห็น ทัศนะการดูดูเลยที่เราเพ่งอยู่แล้วมันเห็น มันโลกิยะการที่เห็นอย่างนั้น แต่ว่าไม่ใช่จะแม่นทุกครั้งกิเลสมันหลอกก็มี มัน ไม่ได้เสมอไปหรอก อันนี้แล้วก็ สิ่งที่เป็นนิมิต เราต้องสังเกตวันนี้ก็ มีงูพิษขึ้นมาอยู่ ที่ใต้ ผล ใต้บันได แผ่นล่าง ข้างแผ่นล่างใต้บันได อันนี้ งูมาบ่อย ก็กับที่เห็น ในนิมิตที่ นั่งมาห้าห้าคืนหกคืนแล้ว แต่นิมิตก่อกำแพงก่ออิฐแล้วก่อเป็นห้องเป็น เมื่อคืนนี้ก็เห็นเป็นห้องแล้ว แต่ห้องมาล้อมตัว พอที่อธิษฐานไว้เป็นวัน การในพวกเทวบุตรมารต่างๆผีเปรตต่างๆเลยมารบกวน มันก็เป็นผล ก็พวกเหล่านี้พวก ปัจจิมัตมิงทิสาสาเกสันตินาคาไม่ติกา พอมาช่วยคุ้มครอง ดูแล ไม่ใช่มาเพื่อทำร้าย หาเรารู้จักสังเกตเพราะธรรมดา กฎอย่างนี้อยู่เป็นกฎที่เตียน หินขัด สัตว์พวกนี้มันไม่ได้อยู่ที่อย่างนั้นธรรมชาติของมัน มันอยู่ตามป่ารกๆข้างทางเลยก็จับจัดกิน แล้วขึ้นไปอยู่บนหินวินวิน มันเป็นเรื่องเรื่องอะไร ออกมาเป็นเรื่องของ สิ่งที่สูงสิ่งที่เรา การอะไรที่มันผิดสังเกต เราก็ต้องรู้ตัวว่า เหตุอย่างนั้นไม่ใช่เหตุปกติ อย่างที่เข้าไปอยู่ในห้องนอนอย่างนี้ ก็ห้องทั้งหมดไม่มีช่อง สักถ้าไม้ตะเกียบก็ไม่มีรู มันเป็นไปได้อย่างไรอย่างนี้ เราเมื่อรู้จักสังเกตอย่างนี้ แล้วอีกอย่าง การเราอยู่เราหลับเรานอน ถ้าเราเกิดระแวงขึ้นแล้วให้รู้เท่านั้นจะมีเหตุ ก็ให้สอดส่องดูแลให้ดี โดยใช้ธัมมวิจยะ ของพระสงฆ์ การสอดส่องดูแล ในสถานที่ที่เราอยู่เราอาศัย ว่ามันมีอะไร แปลกปลอมเข้ามาอยู่บ้าง อะไรอย่างเราอยู่ บางทีมนุษย์ ที่เป็นมิจฉาทิฏฐิ มันอิจฉาเรา มันเอาของที่ต้องห้าม ของที่ผิดกฎหมาย มาซุกมาซ่อนไว้ในบริเวณในสถานที่ของเรา แล้วก็มาไปบอกเจ้าหน้าที่ให้มาจับเรา ว่าเรามีสิ่งนั้น หาเรื่อง อันนี้ว่าเขามาค้น มันก็พบของจริงว่ามีจริง ถึงเราปฏิเสธ บางคนก็เชื่อบางคนเขาก็ไม่เชื่อ และโดยมากทางราชการเขาไม่เชื่อ เพราะเขาถือว่า มันเป็นผลเป็น ผลดีของเขาถ้าจับผู้กระทำผิดกฎหมายได้ เขาก็มีชื่อเสียงดี มีโอกาสได้เลื่อนยศได้เลื่อนตำแหน่ง จนถึงกับคนไม่ผิดก็เอาให้ผิดอย่างนี้เป็นต้น เพราะต้องการ ได้ยศได้หลัก นั้นเราต้อง มีธัมมวิจยะ ต้องสอดส่องดูแล ความไม่ประมาทก็คือการไม่เชื่ออะไร ไม่ไว้วางใจต่อสิ่งใดๆเป็นผู้ที่มีสติ คอยรักษาจิตรักษาตัวอยู่ตลอดเวลา ความปลอดภัยที่มีก็เพราะเรามีสติ ท่านผู้ที่เจริญวิปัสสนาแล้วจะใจร้อนไม่ได้ เคยพูดแสดงธรรมไว้มาก่อนว่า อย่าคิดจับช้างไปใส่รูไหไหมันแตก หรือเอาช้างมาลอดรูเข็มมันลอดไม่ได้รูเข็มมันเล็ก คือในไม่เมื่อจิตใจ หรือขันธ์ของเรานี้ยังมี กิเลสอยู่นานได้ เพราะมันเหมือนช้างตัวใหญ่นั่นแหละ ถ้ารูเข็มมันนิดเดียว เราช้างก็ไปรอดได้ยังไงมันรอดไม่ได้การไปไปพระนิพพาน ก็เหมือนช้างลอดรูเข็มนั่น มันต้องสะอาด ต้องแหลมเล็กแยงก้นรูเข็มได้ ทางที่ท่านอาจารย์เคยพูดว่า พระนิพพานนั้น ที่อยู่ที่จะไป ความละเอียด ให้เอาขนจามาจุรี ขนจามาจุรีมันเล็กกว่าเท่าเส้นไหม โตกว่านิดหน่อย ขาวสะอาด เป็นสัตว์ชนิดหนึ่ง รักขนรักตัวมาก สะอาดเหมือนสำลีขนของเขา แล้วก็นั้นว่า เอา มาผ่าออกเป็นสี่เสี้ยว แล้วก็ เสี้ยวหนึ่งนั้น เอามาชุบน้ำมันงาให้มันลื่น ยังเยิงหรือเข็มไม่เข้าเลย นี่เป็นอย่างนั้น มันต้องสะอาดหมดจดจริงๆจิตของเรา แล้วเราก็ต้องมีความอดทนนั่นแหละเป็นใหญ่ มีสัจจะมีความอดทน ต่อความตรากตรำ ต่อความเจ็บใจ สิ่งใดที่มากระทบกระเทือนใจ ก็จะต้องล้างต้องลบ ให้มันดับให้หมด อย่าปล่อยให้ขุ่นๆอยู่ ด้วยการละบังสุกุล ทำตามหลักนี้ อยู่ตลอดไป โอกาสต้องมีทุกคนนะจบอย่างนี้